วันนี้นะครับก็ต้อนรับเจอกับพี่โต แต่งตัวเป็นพี่โตปุ๊บได้เล่นเลย
เขาคงจะได้เชื้อแม่เขามาเต็มๆ
พี่โต
เรื่องลูกของเราเรื่องเล็กค่ะ มีเรื่องใหญ่ค่ะ
มันเฟกทักเหรอ มันเฟกทักไม่ได้นะเว้ยมันก็เป็นคนปกติอะ
ฮอร์โมนจะไม่รอแล้วค่ะ ถ้าหลวงพี่ไม่สึกฮอร์โมนจะมีแฟนใหม่
ติดกัน
ผู้ชายรอฮอร์โมนเยอะมากค่ะ
<laughs> แต่งเป็นพี่โตได้เลยค่ะคนเลยสนุกจังเว้ย พี่โตถูกใจสิ่งนี้เอาใครแม่ง sabotage คอมวะ
พูดมาขนาดนี้
เดี๋ยวบอกนะว่าเพื่อตัว sabotage คอมเนี่ย ทุเรศมากเลย ใครบอกว่ามัน sabotage คอม
รีบเลยแล้วกันนะโยม
โอเค ปิดประตูไม่ให้หมดเลยไอความเกรียนของผมเป็นคนชอบปิดประตูเว้ย แล้วแม่งปิดเกือบหมดทุกห้องด้วยไงประเด็นน่ะ
สายสิญจน์มโนหลวงพี่ ช่วยกันกวาดตรงนี้หน่อยสิ
Get lost here in front of me. โคตรกวนประสาทเลย <laughs> เอาเฮ้ย พลังแห่งพี่โต เกมมีอากาศแบบแรง โอ้ยกระเป๋าก็ได้ ไปห้องคนน้อยๆดีกว่า โอ้ยพี่โตตัวสีเขียว ตัวสีม่วงก็ได้ นั่นนะ Fuck you.
แล้วติรออะไรแล้ว
เฮ้ยพี่โต เต้นกลางลำเรือ พลังแห่งพี่โต พี่โตเป็นคนดีครับ งั้นพี่โตก็จะตามไล่ล่าคน
ต้องโหแล้วปลาหมึกแห้งอ่ะปลาหมึกแห้งมันมี
ทำไมฮาร์มันง่ายจังวะ เฮ้ยพี่โตมีสอง
มาก็ถุงนึงอ่ะถุงนึงก็พอ
พี่โตคนนี้ดูดำมากอะ
ซื้อพริกขี้หนูมาด้วย
ดูดิ ตัวมืดกว่าเราอีกอะ
พี่หนูท้องโอ
มืดกว่าเราอีกอะ
ปลาหมึก พริกแกง
พี่โตคนนี้ตัวมืดกว่าเราเยอะเลย
ขอบคุณ
พี่โตโดนฆ่าไป
ถุงใหญ่
นั่นน่ะ
เออ
เขาหนีหมดเลย นั่นน่ะ นั่นน่ะเดี๋ยวนี้มือสีมา โอ้ ไปก่อนเลยเว้ย
ทำหมูหน้าด้วยนี่ด้วย
พลังพี่โต มาสิงร่างผู้อื่นผู้อื่นไม่สังเกต
เดี๋ยวจะสั่งเอา
แต่งมีซับซ้อนอะ
ว่าไอ้นี่
ใช้ยังกับพลัง โอ้ย
เอาถุงมาใส่ไปกิน
นั่นนะ
หยิบถุงขึ้นมาลูก
เฮ้ยสแกนตัวสแกนตัว
หยิบถุงขึ้นมา เออเปิดลิ้นชักเอาหน่อไม้ไปให้ไหนที่ไอ้ขอนแจกให้ไอ้ไหนด้วย ไอ้ไหน
หวยฉีแค่กิน ทำไม
สี่กรัมอ่ะ
พ่อเขาบอกออกพ่อ พ่อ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 
มานี่
พ่อพ่อ
เอาถุงให้แม่
พี่โตสายเงียบพี่โตนัก รูด จะรูดไม่ให้หมดแม็กเลย แม่งไม่มีใครสงสัยเราเลย เราไม่พิมพ์อะไรทั้งสิ้น แล้วแม่งก็ไม่มีใครสงสัยเว้ย
พี่หนูท้องโอ แห้งถุง
ไอ้นี่ตัวนึงเตะไม่หมดงานเลยดีไหม ไม่ละอ่านหรอก
บอกให้เรียกถอดบอกให้ถอด
พี่โตชนะ ในที่สุดพี่โตก็ชนะสักทีในการพี่โตก็ชนะแบบง่ายๆแล้ว อาซินซิกันนั่นเนอะ หารูปเก็บไว้หน่อยแล้วกัน พี่โต ใครมาสมุดผ่านคอมวะ แต่ไม่เป็นไรเพราะนี่มันเป็นงานเกี่ยวกับไฟฟ้าไม่ใช่สัญญาณ ไม่ใช่มีปัญหาไม่ค่อยสนใจ โอ้ยน้อแม่งก็หาไม่เจอ ไม่เป็นไรเพราะเราสามารถตามล่าหาแกได้ เพื่อเราอยู่ด้วยทำได้อยู่ นี่ไง ไปต่อ โอ้บอย อาซิมาสิงกันนะเนาะว่าสุปฏิปตาตาอาลูลูลูลีลาลา ปี ปีปี ผมจะเล่นงานสีแรก
พี่ หลวงพี่เชื่อป่ะ เซ็งเลยอ่ะ คนไทยบางคนสมัยเนี้ยเลวมากเลยหลวงพี่ ถึงขั้นจัดงานศพให้ลูกเทพเลยอ่ะใช่เลยหลวงพี่จัดงานศพเป็นคนเลย เกี่ยวด้วยโยม พี่ไปไหนมา ไปสวดอภิธรรมมา ใครพี่ผู้หญิงผู้ชาย ศพลูกเทพ ฮะ มีอะไรด้วยเหรอ?